สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำสูตรน้ำต้มแก้หวัดแก้ตัวร้อนนะคะ วัตถุดิบก็จะมี ต้นไมยราบนะคะ ต้นไมยราบ 1-2 ต้นนะคะ เอาทั้งรากนะคะ แล้วก็ หอมแดงนะคะ หอมแดง นะคะ ใช้หอมแดง1หัวนะคะ แล้วก็ไมยราบเนี่ยสัก 1-2 ต้นนะคะ เอาทั้งรากทั้งใบทั้งต้นเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เอามาต้มในน้ำเดือดๆนะคะ ประมาณสัก 10-15 นาที พอให้ออกสีเหลืองๆนะคะ เราก็จะเอา น้ำตัวนี้มาผสมให้น้องอาบนะคะ เพื่อแก้หวัด ลดน้ำมูกนะคะ แก้ตัวร้อนนะ โดยสรรพคุณของหัวหอมก็ช่วยในเรื่องของหวัดของน้ำมูกนะคะ ลดน้ำมูกนะคะ ลดอาการหวัด แล้วก็ตัวไมยราบเนี่ยลดในเรื่องของอาการตัวร้อนนะคะ นี่ก็เป็นสมุนไพรง่ายๆใกล้ตัวนะคะ อีกชื่อหนึ่งของไมยราบถ้าทางใต้เขาจะเรียกย่างับนะคะ ต้มนะคะ พอออกน้ำเหลืองเนี่ยนะคะ เราก็เอามาผสมน้ำให้น้องอาบนะคะทำเป็นน้ำอุ่นนะผสมน้ำ
ได้เลยค่ะ
พออุ่นๆให้อาบนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็เอาน้องลงแช่แล้วก็ใช้น้ำเนี่ยอาบแล้วก็ล้างหน้าล้างตานะคะ ก็จะช่วยได้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนะคะ